เอาหน้านะ มาสาบอายุควันตาน้องเอ้ยพี่มานั่งตาสามสิบเอ้ยป้า น้องตาปิดปิด ปิดปิดปิดงงง ขอบคุณครับ
ท่านผู้ชมครับขอท่านผู้ชมเข้าสู่
สามก้าเลยสามก้าสามก้าเลย
ดีคา วันนี้ เรามาที่เต็นท์กันอีกแล้ว ไม่ไหวแล้ว วันนี้เรานะครับ ก็จะมา โอมจะมารีวิวรถ
เฮ้
รถ Yaris
เฮ้ย พอ ครับกำลังสนุกเลย
อะไร อ่ะ
กำลังสนุกเลย
ไม่ใช่มึงพวกมึงก็สนุกสนานอะไร
นี่
นี่จะวงอะไรวงอะไรวงอะไร
วงตะตึงมงครับพี่
ตาตึงมงตาตึงมงนี่เราเดินสาย
ใช่ครับ ใช่
ตี
นี่
ไง
ออกทีวีบ่อยนี่ล่าสุดลงข่าวหน้าหนึ่งด้วย
เรื่องอะไรอ่ะ
ยิงยิงพิธีกร
ยิงมันนะดิ เฮ้ยออกทีวีกันเหรอ
สุดยอดใช่ครับพี่
เอาเอาเอารายการไหนบ้างครับ
เยอะมาก
ก็ไปหลายรายการแล้วครับ
อย่างเช่นอย่างเช่นอย่างเช่น
อ่า
ต่อยผมด้วย
ไม่ไม่ไม่อย่างเช่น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 
ไม่ไม่ ครับพี่ Thailand Got Talent
ไทยแลนด์ก็ทะเล
ไปมาแล้ว
ไปมาแล้ว
เข้ารอบ
เข้ารอบ
เออดีแล้วมีรายการอีก
นี่ Thailand Got Talent
เข้ารอบ
ไปไปไปตัวแทนประเทศไทยไป
ได้เข้ารอบไหม
ตกรอบอีก
ตกรอบสุดยอดครับผม
โอเค มีรายการอีก
นี่ล่าสุดไปออกรายการสรย้วย
สรยุทธ์
อ่าที่ช่องสาม
มึงจะ มึงจะไปเล่าข่าวในเรือนจำไง
<laughs> ใช่
นี่ไปรายการอะไรนะ
ใช่ครับวันนี้เขาไปแข่งต่างประเทศ
ซุปเปอร์จิ๋วยังซุปเปอร์จิ๋วไปยัง
ซุปเปอร์จิ๋ว เกิดยุคไหนวะ เนี่ยเขาเพิ่งออกรายการฝันที่เป็นจริงมาเนี่ยเนี่ยเขาเพิ่งเข็นแฟบมาเมื่อกี้ ใช่
อันนี้คือเราติดต่อได้ที่ไหนบ้างนี่คนละนายเขาหน่อยเขามาตีให้
เอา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 
ขึ้นเบอร์ข้างล่าง
เอา
กูไม่รู้จักพวกมึงขึ้นไม่ได้หรอก
ยากเลยเหี้ยคนตัดยากเลยคราวนี้คนตัดยากเลย
มึงก็บอกสิเฟซบุ๊กอะไรชื่ออะไรชื่อวงตาตุ้มมงใช่ไหม
อาจจะขึ้น อ่า ใช่ครับตะตึงมงครับ
ตาตึงมง Percussion Thailand ครับ
เปิดกระชากไทยแลนด์ทั้งวงมีกี่คนฮะ
มีอยู่ ห้าหกคน
ห้าหกคนห้าหกคนห้าหกคน
ห้าคน ตอนนี้เป็นตัวแทนมา
ไปแถมมาสองคน
ใช่สามคน
สามคน
พี่เห็นสองเหรอ
สอง
สาม
มากี่คน
สามคน
มากี่คนทั้งหมด
สามคนพี่พี่เห็นกี่คน
ก็สองอ่ะ ก็เราก็ถึงบอก
ที่ผมเห็นมีสามคน
สอง
สาม
สามยังไง
อ้าวพี่นับดูสิ
หนึ่ง สอง
สาม
สามคนจริงอย่าตีอย่าตีเสียกองไอ้เหี้ย ไอ้ยูซัง
ครับ
วันนี้น้องเข้าเข้าเฟรมด้วย
เข้าเฟรมด้วย
เข้าเฟรมด้วยรู้จักเต็นท์นี้ไหม
ได้
อย่าไปซื้อซื้อที่อื่นเถอะ
ได้ซื้อที่นี่
จริงซื้ออื่นดีกว่า
ซื้อที่นี่ซื้อที่นี่
ซื้อที่อื่น
ซื้อที่นี่ซื้อที่นี่
ซื้อที่อื่นไม่ได้รถดีๆหรอก
อ่า
เอ อซื้อที่นี่ได้รถ
เฮียเกือบจบไม่ลงเลยอะเกือบจบไม่ลงเกือบแล้ว
ได้ ซื้อนี่ได้รถดี
เกือบจบไม่ลง
มีรถขับรถอะไรอยู่
ครับ Ford Ranger ครับ
ขายไหม
<laughs> ยังผ่อนไม่หมดเลยพี่
รับซื้อรับดาว
เฮ้ยถ้าหมดไม่หมดเราก็รับซื้อ
รับซื้อขับรถอะไรอยู่
นะได้
เอ่อทุกคุปพี่ไอครับ
แล้วก็ซื้อ
เราก็ซื้อเราก็ซื้อใช่เราชอบ
แล้วก็ซื้อพี่จะเทิร์นเป็น Yaris ไหม
นี่หุยปูปูเข้าเรื่องไง แม่ปูเข้าเรื่อง
คุณเขาเลือกเหรอ
เอาเข้าเรื่อง
เอาคุณโฆษณา Yaris คุณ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 คุยกับกล้องไป
ครับผม ได้
คุยคุยเลยสัมปทานสัมปคุณ
เหมือนต้องเอาคืนนะดูนะดูสวัสดีครับทุกท่านครับอันนี้เป็นรถ Toyota Yaris ปี สองพันสิบสอง ครับและตัวนี้มาพร้อมชุดแต่ง อาร์ เอส ครับ และมาพร้อมล้อลาย ที อี สามสิบเจ็ด และเท่านั้นยังไม่พอครับเราเสริมความหล่อด้วยฝากระโปรงหน้า
ไม่มีอะไรก็คุยไปดิผมไม่แกล้ง คุยไปเลย
ไม่แล้วไม่เข้ามาด้วยกันอ่ะเออ เหล่านี้เราใส่เป็นฝาคาร์บอนเป็นเพียวคาร์บอนเลยนะครับคันนี้ เดี๋ยวเราจะมีราคาพิเศษให้กับชาว เอ็กซ์ โอ ด้วยดูให้จบก่อนและเดี๋ยวเรามี สิทธิพิเศษให้ทุกท่าน
ถ้ากูไม่สั่งไม่ต้องตี อ่ะสิทธิพิเศษผู้ท่านอ่านพูดต่อ
คันนี้ครับเป็นรถสีแดงครับเดิมทีเป็นสีขาวเราทำการเปลี่ยนสีเพื่อให้เข้ากับรสนิยมของของทุกท่านที่จะซื้อนะครับ
นี่โตโยต้าบอดี้สแลมนะเว้ย
เฮ้ยดูจากอะไรวะ
ยาพิษ
เฮ้ย Yaris
ก็บอกกี่ครั้งกี่หนแล้วถ้าไม่สั่งอย่าตี
ครับพี่
โอนตีเข้ามาด้วย
สุดยอดวันนี้มีมาด้วย
โอนตี รู้จักโตโยต้า Yaris ไหม เวลาทีมงานสกูบี้ไอเราเราขับมอเตอร์ไซค์ฮะ
อ่า
เราขึ้นไปนั่งรถได้สบายจริงๆจริงๆจริงๆจริงให้ลองเขาลองดูว่า
อ่า ครับ ไอ้นะ
ลองนั่งได้ป่ะ
ได้ได้ได้สบู่มาก
มานี่มานี่
ครับผม อ่าโกเอ้ยทำอะไรกับเขา ปรับเบาะเออปรับเบาะไปอ่าปรับเบาะไป
อ่ะขึ้นนั่งเลย
อ่าพี่ใช่ครับ
เออน่ะทั้งกองอ่ะขึ้นมาเลย
เออพี่เอาเลยเอาเลยเอาเลย เออเดี๋ยวแบ่งค่าตัวให้เขาด้วยครับ
ขึ้นนั่งเลย
ได้เหรอพี่
ได้
ได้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 
ได้
เอาท้ายเข้าไปก่อน
ไม่ผมมาได้ใช่
ได้เอาตูดเข้าไปก่อนเออตูดเข้าไปก่อน
อืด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 
เออเข้าไปอ่าเข้าไปเออเข้าไป ได้เข้าไปได้นั่งสบายนี่เลื่อนเบาะสุดให้แล้วถอยเอียงเรียบร้อยอ่าเข้าไปได้
เผลอๆเนี่ยมีขับรีวิวไปพร้อมๆกัน
ไม่ต้องไปไหนละสักหนึ่งบทเพลง
แต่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 ภาษาประยุกต์
ควันตาน้องเอ๋ยพี่มานั่งทำตา
สามสิบ
สามสิบสามสิบสามสิบ
น้องทำตาปิบ
ปิบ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 
สามสิบ
สามสิบ
ทำไมยังสวย
ยังสวยยังสวย
มาเต้นมาตึงตึงตัง เจ็ดสิบ
ไม่ต้องขายรถไม่ต้องขายรถ
น้องแม่แก้มสามสิบ
ฟังฟังเพลง
สามสิบ
สามสิบ
ทำไมยังสวย สิบยี่สิบสามสิบสี่สิบสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบผมชอบขึ้นรถ
ผมชอบขึ้นเรือ
ผมชอบขึ้นเหนือ
ผมชอบขึ้นลิฟต์
สิบยี่สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบอ่ะ ไม่ต้องขายรถไม่ต้องขายแล้ว ไม่ต้องขาย อย่างนี้สนุกมากใช่ใช่เดี๋ยวเทปหน้ามาอีกครับพี่
ซึ่งรถคันนี้ดีมาก
ครับผม
เห็นไหมขนกอง percussion ได้
ใช่
นั่งสบาย
ครับผม
อยู่ในรถนะครับ
ใช่ แล้วรถที่สำคัญรถคันนี้เป็น Toyota Yaris ที่มีห้าประตู
ใช่ ห้าประตู
ขนของได้เยอะมาก
ขนของได้เยอะมาก
เยอะเลยเยอะเลยใช่ครับ
เยอะจริงๆเยอะจริงๆสบายสบาย
แล้วมันสามารถพับเบาะข้างหลังเพื่อขนของได้อีก
มันพับได้เอากงเอาเอาเรามีห้าคนใช่ไหมมันก็ใส่ของได้อีกใช่ป่ะมันก็ใส่ของได้อีก
ใช่ใช่ ถูกต้องครับขนกงกองเลยสบายเลยใช่ครับ
ใช่ใช่อย่างเงี้ยนี่นี่ดับนี่ดับเครื่องอยู่ใช่ป่ะ
อ่า ดับเครื่องอันนี้นี่ดับดับดับเครื่องอยู่ดับเครื่องอยู่
อันนี้ดับเครื่องอยู่
อ่าใช่ใช่
อ่าอันนี้ดับเครื่องอยู่แล้วก็เอากุญแจออกไง
ครับผม เดี๋ยวจะออก
อ่าจะได้ไม่มีพัดลม
ปึ๊บ
อ่าปิดประตู
อ่าใช่ครับ
อ่าล็อกประตูด้วย
พี่แล้วคันนี้มากับฝาหน้า
อ่า
Kevlar ด้วย
Kevlar Kevlar
Kevlar Kevlar ใช่
Kevlar อะไร
เขาบอกทักทายพวกเรา
พอทราบอายุควันตาน้องเอ๋ยพี่มานั่งทำตาเป๊ะ
ตาปิดปิด เฮ้เฮ้เฮ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนมึงไม่เล่นอ่ะ
เล่นแต่เราไม่ได้ยิน
ไม่ ไม่เล่น
อ่ะดูจากอะไรอ่ะ
ดนตรีต้องมีเสียง
อ้าวไหนลองเคาะดิ
ไม่ต้องเล่นไอ้นี่คนเดียวพอทราบอายุควันตาน้องเอ๋ยพี่มานั่งทำตาเป๊ะๆน้องอายุสามเดี๋ยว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 
อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บ
มึงตั้งใจเล่นดิ
เออ
มึงตีให้มันชัดเจนดิมึงไม่ตั้งใจเล่นอย่างนี้ไม่ได้แล้วออกรายการเนี่ย
ใช่แล้ว อ่า
มันยังไงนะเฮ้ยเคลียร์เพื่อนนี้มันยังไง
อ่าพี่
เออตีให้มัน
แก้ตัวนะเอาอีกทีแก้ตัวแก้ตัวแก้ตัวไป
อีกทีเดียวอีกทีเดียว พอทราบอายุควันตาน้องเอ๋ยพี่มานั่งทำตาปิดเปม
ขวัญตาน้องเอ๋ยพี่มานั่งทำตาปิบปิบ พี่ได้ยินไหม
เฮ้ยถ้าไม่อยากเล่นก็ไม่ต้องเล่น
ฮะ พี่ตั้งใจดิตั้งใจ
เล่นดนตรีอะไรของมึงไม่มีเสียงวะ ตีอะไร
เฮ้ย เออนี่พี่โก้นะ
ไม่ไม่ได้รู้เลยออกมา ออกมา
อ่าอ่า
ออกมามึงต้องให้หัวหน้าวงกูอีกแล้ว
อ๋อ <laughs> ยาว
งานเนี้ยต้องถึงหัวหน้าวงอีกแล้วห
อ้าวัยาว
วหน้าวงเนี้ย
มาเชิญพี่เชิญเชิญว้า
เอ้ยมีตลกซะด้วยหัวหน้าวงเนี้ย
แม่ตลกอันนี้พลาด <laughs> ขอบคุณนะครับ
คงจะเข้าไม่ได้เรียกมาดูเฉยๆว่ากองใหญ่
เฮ้ยใครบอกเข้าไม่ได้นี่อุ้ยโทษครับพี่นี่ใครบอกเข้าไม่ได้เชิญครับนี่
มึง
ปะโถ
คือมึงจะเอาให้เขาได้อะ
ผมบอกว่า Toyota Yaris เนี่ยครับมันสามารถเก็บของและพับของได้ด้วยพับเบาะไปได้ด้วยเชิญครับพี่ อ่าเห็นไหมใครบอกเข้าไม่ได้ นี่คือความสบายของมันเอ้า
เออนอนนอนยืดขายืดขายืดขา
อ่ายืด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 อ่าโอเค
เออยืดขายืดขาอ่ะยืดขา
เออ
ยืดขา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 
พี่ครับเดี๋ยวมาเดี๋ยวเดี๋ยวพี่มาค่าตัวเพิ่มจากผมนะ
ยืดขายืดขาพอทราบอายุควันตาน้องเอ๋ยพี่มานั่งทำตาเจ็บ
โอเค มานั่งทำตาปิดปิดเฮ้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 
น้องอายุสามสิบ
อายุ
สามสิบทำไมยังสวย รถคันนี้ดีมาก
ดี
เรามาดูส่วนทรงของ
ครับผม
ของขอบสันประตูขอบอะไรซึ่งมันก็ดี
ครับ ใช่ ใช่ครับพี่
เส้นสวยเส้นอะไรมันก็โอเคหมด
ถูกต้องครับและคันนี้มาพร้อมท่อแต่งด้วย
ใช่ ท่อแต่งชุดแต่ง อาร์ เอส
ชุดแต่ง อาร์ เอส ครับ
Yaris รถซิ่งมาก่อน
ถูกต้องนี่
พอทราบอายุขวัญตาน้องเอ๋ยพี่มา นั่งทำตาปิบปิบ
ถ้าจะเล่นต้องเล่นคู่กันอย่าให้เพื่อนเอางี้ ถ้าจะเล่นต้องเล่นคู่กันดีเนี่ยกินแรงเพื่อน
ทำไมทำไม ทำไม
ก็ปล่อยให้เขาเล่นอยู่คนเดียว
อ่า
หยุดตรงนี้
อ่า
มาสาบอายุควันตาน้องเอ๋ยพี่มานั่งทำตาปิบปิบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อีกแล้วอ่ะ
เนี่ยเราก็ด่าแต่ทำไมเราไม่เล่นน่ะ
เพื่อนเออ เนี่ยถ้า
เออเล่นคนเดียว snare มัน มันเสียงแหลมอ่ะมันไม่มีทุ้มอ่ะ
เออ
เอาใหม่ให้โอกาสทีเดียวนะ
เอาตั้งตั้งใจนะพี่ตั้งใจนะ
คือคือตอนตอนตอนตุ้มมงฮะ
ตาตึ้งมองตาตึ้งมองใช่ใช่
ตอนตุ้มมง ขอให้ทีเดียวนะ
ตาตึ้งมอง percussion
พอสาบอายุควันตาน้องเอ๋ยพี่
ฮ่า
มามามาลงมา
เฮ้ยเขาไม่เล่นนะนะ
ลงมาลงมา
เล่นก็ต้องได้ยินเนี่ยพวกเราเออเล่นเล่น เล่นก็ต้องได้ยิน
ลงมาลงมาเนี่ยมึงลำบากไอ้สัตว์มึงเล่นเขาลำบากไอ้เหี้ย
อ่า
เอาถือดิเออ
อ้าวก็ใส่ไว้สิ
เออแบกไว้
อันนี้ก็ใส่ไว้อ่า
แบกไว้แบกไว้แบกไว้คันนี้
ครับผม คันนี้ครับ
เปิดราคาไว้ที่
เปิดราคาไปที่สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน
สองแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทจัดไฟแนนซ์ได้กี่บาท
ใช่ ใช่ คันนี้จัดไฟแนนซ์ได้อยู่สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพันแต่เอาอย่างนี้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 
ครับ เอาไงเอาไง
ถ้าท่านมาจาก เอ็กซ์ โอ แล้วเราก็นะครับ ตากล้องเรียกไปใกล้ๆกล้อง
ได้จ้ะ
ไปใกล้ๆกล้องไปใกล้ๆกล้อง แต่ถ้าท่าน
ครับ
มาจาก เอ็กซ์ โอ
อืม
เราลดราคาให้ทันที สองหมื่น บูท
บาท
อ่าเหลือ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน เท่านั้นครับ
ราคานี้เลย
ราคานี้เลยใช่ครับมองกล้องเลยมองกล้อง
ราคานี้เลย สวยงามเครื่องยนต์สวยงามเดี๋ยวผม
ใช่ครับ พี่พี่มันมีสองกล้องพี่มองกล้องพี่มองกล้องขวา
อ่าผมมองขวา
ผมมองกล้องซ้าย
โอเค
ครับผม
อ่า
รถคันนี้สวยมากครับจากไฟแนนซ์ได้ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นครับ
อืม อืมแถมได้บ้าง
พี่อยากได้อะไร
น้ำมันสองถัง
จัดให้
เคลือบแก้ว
เคลือบมาแล้ว เงาแล้ว
คลีนนิ่งความสะอาด
จัดให้ทิ้ง
ยางใหม่
ได้ได้เออยางยางได้ยางใหม่เลยเดี๋ยวเดี๋ยวแบ่งให้
ยางใหม่ ไม่ชอบลายล้อแม็กเปลี่ยนเป็น ซี อี ได้ปะ
สบายมาก
สบายมากเพราะฉะนั้นมาที่นี่นะครับแต่แต่สุดท้าย
สบายมาก มาที่นี่ ครับ
คลิปนี้อาจจะไม่ได้อะไรเลย
เนื่องจาก
ไม่รู้เล่นที่อะไรกัน เอาว่าทั้งหมดทั้งปวงเดี๋ยวผมขออนุญาตไปลองแต่เรื่องคันนี้ว่าช่วงล่างดีหรือไม่
<laughs> เอาเป็นว่า ครับ ได้ ดีหรือไม่
แต่ผมมั่นใจว่าดีแต่ยังไงก็ต้องลองมันต้องผ่านมือผมขออนุญาตคุณโอมด้วย
ครับผม ครับ ยินดีมากๆขอบคุณครับพี่
ขออนุญาตครับปิดฝากระโปรง
ได้ครับพี่พี่ใช้ใคร
ใช้มึงอ่ะ
อ่ะแล้วไป
อืม
<laughs> กูนึกว่าจะโหด
อ้าว ถอดกอง ไปลองรถด้วยกันเราอะ ล้อเล่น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 
สิบยี่สิบสามสิบสี่สิบสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบผมชอบขึ้นรถผมชอบขึ้นเรือผมชอบขึ้นเหนือแต่ผมไม่ชอบขึ้นลิฟต์ไปสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบไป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 
เนี่ย
แค่นี้
พอมึงเอามาเขาก็หมดมึงก็หมด
สนุกใช่ หมด
มันก็ไปต่อไม่ได้
มันก็นอนน้อย นอนน้อยแต่นอนนะ เฮ้ย
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นฝากกันไว้ด้วยขออีกทีวงชื่อ
ได้ ครับ
ตะตึ้งใช่ไหมตะตึ้งมงเฟซบุ๊กชื่อ
ได้
เบอร์นี้เลยมึง percussion เลย
ใช่ครับ
ติดต่อได้เลยงานวันกงวันเกิดจัดงานสนุกสนานร่าเริง
ใช่
percussion ล้วนๆ
ครับผม
สนุกสนานมากๆเพราะฉะนั้นฝากน้องๆกันไว้วันนี้ขอบคุณน้องนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับครับ
ขอบคุณนะครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวเราไปลองรถก่อนตูนขึ้นรถ
ได้ครับพี่
คันนี้พิเศษหน่อย ลองข้างนอก
เอาไง
เสียงมันเล้าใจ
โอ้โห
เหมือนเขาดีดอะเมื่อกี้เขาสนุกแล้วเขาดีด
ติดลม เป็นไง โก้ คือรถมันเตี้ยต้องเข้าใจ
ลำเตี้ยลำเตี้ยลำเตี้ย
รถมันเตี้ยแล้วไม่ได้เอียงด้วยไง
เฮ้ยเสียงแม่งเล้าว่ะ
เสียงมันมันเมคเลย
เฮ้ยมีอะไรหยดข้างล่างวะ
มันเครื่องเลย
เปิดแอร์ร้อนว่ะ ท่านผู้ชมก็ทนฟังเสียงแอร์กันหน่อยนะครับ ตั้งศูนย์ อย่างแรกคันนี้ เดี๋ยวต้องใครมาซื้อคันนี้นะครับราคาถูกมากแต่ต้องบอกคุณโอมตั้งศูนย์เพราะตอนนี้รถ กินซ้าย นี่นี่นี่เห็นปะ เวลาวิ่งแล้วมันต้องดึงขวาตลอดเครื่องยนต์มีเครื่องยนต์โอเคมีกำลังเนี่ยเห็นปะ ซึ่งเกียร์ออโต้เนี่ยถ้าเปลี่ยนต้องเปลี่ยนท่อเนี่ยมันจะไม่มีกำลังนะ
ใช่
เออมันจะวอดวอดหน่อยนี่โอเคมีกำลังอยากแซงได้แซง
เนี่ยนั่งสี่คนนะ
นั่งสี่คน เฮ้ยโอเค นั่งสี่โอเคหนึ่งรถเตี้ยไปหน่อย
ใช่
รถเตี้ยไปหน่อยถ้าสายซิ่งก็ไม่มีปัญหาอะไรกันรถเตี้ยไปนิดนึง อ่า โอเคโอเค เหมาะสมกับราคาเฮ้ยโหรีโวเขาอยากจะปะทะความแรงกับเราอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโค้งนะเพื่อน โค้งนะ โอเค มาเกตก็มา
นี่ไงเอง
เออ
เป็นโค้งเหรอ
ทำให้การทรงตัวดีขึ้นไง
balance ช่าง balance ในรถ
เอ อเห็นไหมสร้าง balance เนี่ยแก มีเลี้ยงคันเร่งด้วย สุดยอด
มาที่ลองไงเพราะว่าเกียร์ดีไหม
อ๋อ
เกียร์เปลี่ยนตลอดนะครับเกียร์ไม่มีเอ๋อ
เออ
รถคันนี้โอเคหน่อยหนึ่งก็คือไปตั้งศูนย์ให้โอเขาเก็บเรื่องศูนย์ให้นะครับช่วงล่างนี่แน่นเลย
ใช่
ช่วงล่างโอเค นะครับภายในก็ตามสภาพวิ่งมา หนึ่งแสนหกหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยสี่สิบหกกิโล
อ่า
แอร์เย็นผมเปิดขออนุญาตเปิดเบอร์สี่หน่อยเพราะรถมันร้อนเรามากันสี่คนนะครับ
ฟรีไหมจะไม่มีนะ
ฟิล์มไม่มีคันนี้ฟิล์มสายขอฟิล์มคุณโอมได้
อืม
อ่าก็ลองคุยกันดูนะครับสำหรับคนที่มาซื้อคันนี้ข้อที่ข้อที่ติหน่อยก็คือถ้าซื้อไปผมว่าให้คุณโอมเนี่ยปรับรถขึ้นหน่อยดีกว่า เพราะนั่งสี่คนเมื่อกี้ผ่านลูกระนาด ไม่รอดเหมือนกันท่านก็ได้ยินเสียงกันอยู่นะครับเพราะฉะนั้นถ้าแต่ถ้าสายซี่แล้วขับเป็นเอียงเอิงเชิญ
ใช่
นะครับแต่โอเคล่ะในราคานี้กับรถหนึ่งคันรถคันแรกในชีวิตกับ Toyota Yaris มันไว้
ไม่แพงนะ
มันไว้ใจได้นะ
อืม
เวลาท่านขับต่างกลับต่างจังหวัดไปหาคุณพ่อคุณแม่หาญาติพี่น้องเนี่ยมันไว้ใจได้มันพาท่านไปถึงนี่ผมอยู่เกียร์ ดี สาม ผมลองลงสองไหม
เสียงเราเลย
เออว่ะ เฮ้ย เออเสียงเล้าอ่ะเสียงเล้า
พอรถมีท่อเนี่ยคันน้องเสียง
ขับแบบวัยรุ่นไง
เออ
ทำไมอัพหน้างั้นนะได้อัพอยู่เงี้ย แบบ กูกูมาทำไมอัพหรอ
ชวนมาลองไงชวนมาลอง เป็นไงแหม
ลองช่วงล่างว่าช่วงล่าง
นี่
stable ไหม
สุดยอดจริงๆเลย
เขาพร้อมจริงๆนะ
เออ
เวลาขับเกียร์ออโต้เหมือนเกียร์ธรรมดาเห็นปะ
เอาไง
อะไรอย่างเงี้ย
เกียร์
นี่คือ change เกียร์ไงเออเหมือนมันมี Tiptronic
เออเจเกียร์เจเกียร์ เออ มองว่าเป็นเกียร์ธรรมดา
อ่ะเกียร์เกียร์ธรรมดา
ไม่ไป <laughs> ทำไมมันไม่เปลี่ยนวะ
มันหล่อมากเลย
มันขึ้นเนิน
เออ แอร์เย็นแอร์เย็น โอ้โหชอบค่าเข้าโค้งมากเลยโอ้ โห เป็นไงโอ้โห ได้ แลบแตกไปแล้ว
<laughs>
มันไปคัดพอดีเลยอะ
นี่เวลาขับเข้ามหาลัยต้อง
เป็นไง รอจังหวะอยู่
เหมือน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 เกียร์ธรรมดาป่ะ
เหมือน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 
เออขับให้เป็นนะครับเวลาขับรถซิ่งอ่ะเวลาท่านไปงานแข่งรถ midnight อ่ะ
เออ
ไม่เปลี่ยนอ่ะ
เออ
หน่อยคัดหน่อยหน่อย โอเค
เอาละคันนี้นะครับมาติดต่อคุณโอมกันได้ช่วงล่างโอเคเตี้ยไปหน่อยเก็บงานนิดนึงนะครับ ตั้งศูนย์หน่อยจบเลยช่วงล่างโอเคทุกอย่างดี
ราคาถูกแล้ว
นะครับเดี๋ยวไปดูคันต่อไปของคุณโอมกันสายมาสด้า รอสักครู่เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันครับ